คือแล้วผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมแม่อ้วนถึงยืนอยู่ตรงนี้ได้ในวันนี้ที่แบบทุกอย่างทุกคนหายไปหมดหรืออะไรเพราะว่าผมเชื่อว่าบุญความดีที่แม่อ้วนอาจจะดูเป็นคนจัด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 เพื่อนแม่ผมจะเป็นอย่างนี้เยอะ
มาก
เยอะ
มากเลย
แต่อ่ะ แต่จิตใจดีผมเชื่อว่าบุญตรงนั้นอ่ะมันมีค่ามากสำหรับคนที่กำลังจะกลับตัวเป็นคนดีผมอาจจะไม่ใช่แมนคนนี้เลยก็ได้ถ้าไม่ได้เข้าไป
เออเออ
บางทีมันเปลี่ยนผมนะอืม
อ่ะ วันนี้ พอเดินเข้ามารู้สึกว่ามันมีพลัง
ครับ ครับ
อะไรบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
คือตรงนี้เป็นมุมอะไรพี่แมน
แต่ก่อนนะครับบ้านนี้เป็นบ้านเก่าๆแบบที่เห็นเนี่ยแหละครับในหมู่บ้านแล้วผมก็รีโนเวทให้ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องแป้ง
อ๋อ อืม เออ
ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ผมคิดว่าแต่ก่อนมันโล่งผมก็เลยทำเป็นม่านน้ำตก
อ่า
ปูนเปลือยแล้วก็สั่งน้องๆที่ศิลปากรเนี่ยปั้นงานให้เขามีงานอย่างเช่นดอกบัวสี่เหล่า
โอ
เหมือนมนุษย์เราเนี่ยก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องก้าวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
้
สุดท้ายแล้วคนก็ต้องปฏิบัติธรรมถึงจะหลุดพ้น
ต้องพ้น เออ
ส่วนพระพิฆเนศนี่ก็คือคุณพิมพ์แข
อ่า
เขาก็เอามาจากไหนไม่รู้คือแม่กับผมนี่เหมือนกันอย่างไปหนงมาไหนเนี่ยจะมีคนให้นู่นให้นี่
อ่า
นางก็เก็บมาผมก็เลยคิดว่างดงามดีก็เลยเอาขึ้นไว้ข้างบนแล้วปกติแล้วถ้าเปิดม่านนะครับคุณแม่มันก็จะมีน้ำตกมาผ่านจากท่านแล้วก็มีงวงท่านมีน้ำออกมาด้วย
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้อยู่นานปั๊มเปิมอะไรมันก็เสียหมดวันนี้แม่มาเนี่ยแม่เป็นรายการแรกที่แบบแปลกแปลกมากที่แบบว่าเลือกที่จะมาบ้านนี้
อืม มาที่นี่กัน อืม
ส่วนมากก็จะไปสัมภาษณ์ที่ที่บ้านใบเตยกับผม
ตอนดิวคิวหนูขอเล่า
อ่า
อืม
วันนั้นโทรหาพี่ลุกที่จะขอคิว ปกติมันจะต้องมีการแบบว่า เอ้ยขอแบบเออขอเช็คก่อนสรุปก็คือว่าง
อืม
แล้วประเด็นคือตรงกับคิวแม่พอดี เป๊ะเป๊ะแล้วพอขอ location บ้านตอนแรกอะคิดว่าคงจะเป็นบ้านหลังนู้น
อ่า
สรุปบ้านหลังนี้
อืม
ใช่
แม่คิดดูอืมดูสิ
นี่ก็มาคนแรกแล้วก็มีของเก่าเดี๋ยวจะจะให้แม่อ้วนดูแม่อ้วนก็ชอบอยู่แล้วมันก็เป็นเป็นบ้านที่ผมผูกพันมากๆเพราะว่าเติบโตที่นี่และที่สำคัญในเนี้ยจะออกแบบตามดวงชะตาของคุณแม่ผมเป็นหลัก
ใช่ใช่ อื
เพราะแม่ป๋องแม่ป๋องเกิดปีกระต่าย
ม อ่า
ก็จะมีกระต่ายอยู่ตรงตรงนู้นนะครับเป็นกระจกครับก็คือเป็นบ้านของพระอรหันต์
อ๋อ
ผมคิดแบบนี้ผมคิดแบบนี้
อืม เธอรู้ไหมพี่ป๋องเนี่ยจะรู้จักกันมายี่สิบปีแล้วนะ
แล้วมีเรื่องเล่าด้วยก็จะบอกว่ารู้ไหมว่าทุกบาททุกสตางค์ที่แม่อ้วนให้เนี่ยมันมีมันไม่ใช่ไม่ใช่ผมกำลังจะบอกว่าวันที่ผมตกต่ำที่สุดอ่ะ
อุ้ย อุ้ยไม่ต้องพูด
มันโคตรมีค่ามาก มันจะห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยมันเป็นข้าวที่แม่อ้วนอ่ะนอกจากผมกินแล้วผมยังบริจาคให้คนในนั้นกิน
เออเออเออ
ซึ่งแบบ มันยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามันมีคนไม่กี่คนครับในวันที่ผมแบบตกต่ำที่สุดในชีวิต นึกถึงผมอ่ะแม่อ้วนเป็นหนึ่งในนั้นก็ขอขอบคุณด้วยอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากๆ
ทำไมรู้ป่ะ ฉันน่ะฉันกลัวแบบว่า
ไม่ร้องไม่ร้อง
ฉันกลัวอะไรหรือเปล่าฉันกลัวเขาแบบว่าโดนไม่ปลอดภัยโดนแกล้งไงฉันก็แบบเออเออซื้อข้าวเผื่อแผ่คนนั้นคนนี้แล้วก็ฝากความระลึกถึงคิดถึงไปตลอดไง
<laughs> อืม อืม
ห่วงเขาเพราะว่าเราถ้าเรารักเพื่อนเราก็ต้องรักลูกเพื่อนเราด้วยก็นึกถึงกันตลอด
อืมขอบคุณแม่อ้วนมาก
โอ้
คือแล้วผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมแม่อ้วนถึงยืนอยู่ตรงนี้ได้ในวันนี้ที่แบบทุกอย่างทุกคนหายไปหมดหรืออะไรเพราะว่าผมเชื่อว่า บุญความดีที่แม่อ้วนอาจจะดูเป็นคนจัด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 เพื่อนแม่ผมจะเป็นอย่างนี้เยอะ
เป็นคน มากคน
เยอะ
มากเลย
แต่อ่ะ แต่จิตใจดีผมเชื่อว่าบุญตรงนั้นอ่ะมันมีค่ามากสำหรับคนที่กำลังจะกลับตัวเป็นคนดีผมอาจจะไม่ใช่แมนคนนี้เลยก็ได้ถ้าไม่ได้เข้าไป
เออเออ
บางทีมันเปลี่ยนผมนะอืม
อ่ะ วันนี้
แม่อยากเจอแม่
พี่แมนจริงๆอ่ะวันนี้ฉันอยากเจอเพื่อนฉันนะเพราะนางอยากกินน้ำพริกกะปิมาก นางจะบ่นตลอดแล้ววันนี้นางก็เอาน้ำพริกกะฉันก็เอาน้ำพริกกะปิมาให้นาง
เออ
อ
เนี่ยตัว
อ๋อ
่า
แถม
ก็ที่แม่
อ่า
เนี่ยตัว
บอกไง
ถูกต้อง
อ่า
ว่าเขาทำทนได้ยังไงปีเจ็ดเดือนสิบเจ็ดวัน
จริงจริง
กับการสูญเสียลูกชายไป
อ่ะไปคุยกันนางดีกว่าพิมพ์
ก็ อ่ะไป
เอ่อ
แขไปเลยค่ะ
ไปไปแม่ไปไปรถรถรถ
อ่าไป ไปไปจ้า